สวัสดีครับทุกคน ผมซูจากไทยวัสดุนะครับ จากกระแสรถไฟฟ้าหรือรถ อี วี ที่มาแรงในขณะนี้ทำให้หลาย ๆ คนเริ่มให้ความสนใจและศึกษาเกี่ยวกับตัวรถไฟฟ้ากันมากขึ้น จึงไม่แปลกที่เราจะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งกันตามท้องถนนเหมือนปัจจุบัน แน่นอนไทยวัสดุของเราเองก็ไม่ยอมที่จะตกเทรนด์นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้ารถไฟฟ้ากัน หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วไทยวัสดุเกี่ยวข้องยังไงกับรถไฟฟ้าคำตอบคือเกี่ยวครับ เพราะรถไฟฟ้าที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักในวันนี้ เป็นเจ้ารถบรรทุกไฟฟ้าพลังงานสะอาด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อี วี Truck ที่ใช้ขนส่งสินค้าจากคลังสินค้ากระจายไปตามไทยวัสดุและ บี เอ็น บี โฮม ทุกสาขาทั่วประเทศ พูดมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนคงอยากจะเห็นหน้าตาของเจ้ารถบรรทุกไฟฟ้ากันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ไปครับ ผมจะพาทุกคนไปดูเจ้ารถบรรทุกไฟฟ้าพลังงานสะอาดคันนี้กันกับ One Day Trip with ไทยวัสดุ อี วี Truck เชิญเลยครับ เอาละครับ และตอนนี้เราอยู่กับพี่เสกนะครับผม Director of Logistics Operation คลังสินค้า ดี ซี วังน้อยนะครับผม วันนี้พี่เสกจะเป็นผู้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้ารถไทยวัสดุ อี วี Truck ของเราในวันนี้นะครับ สวัสดีครับพี่เสกครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเริ่มต้นเลยครับพี่อยากทราบเลยครับ ที่มาที่ไปของเจ้ารถไฟฟ้าคันนี้มันมายังไงครับพี่
เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับเกิดภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซานะครับแล้วก็ค่าครองชีพที่สูงนะครับแล้วก็เกิดในเรื่องของสภาวะโลกร้อนปัญหาในเรื่องของมลพิษต่างๆก็ตามรวมถึงราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งแน่นอนส่งผลต่อต้นทุนในการทำธุรกิจอย่างมากทางผู้บริหารเองเล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับจึงมีนโยบายในการให้หาพลังงานทดแทนเข้ามาใช้ในการทำงานให้มากขึ้นขึ้นจึงเป็นที่มาที่ไปในการใช้รถ
ครับ
อี วี ซึ่งเป็นรถที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เข้ามาทดแทนรถขนส่งที่มีการใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากน้ำมันแทนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดต้นทุนค่าขนส่งเองก็ตามในเรื่องของการช่วยลดมลพิษต่างๆรวมถึงตอบสนองในเรื่องของนโยบายของภาครัฐที่มีการให้ใช้พลังงานทดแทนกันมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
จึงเป็นที่ไปที่มาที่ทำให้ไทยวัสดุดีซีเองเนี่ย
ครับ
มีการใช้รถขนส่งที่เป็นพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเราเรียกกันง่ายๆว่ารถ อี วี เข้ามาในระบบขนส่งขององค์กรครับ
คำถามต่อมาเลยครับพี่ ถ้าดูจากภายนอกเนี่ย ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรที่มันเหมือนหรือว่าแตกต่างอะไรไปจากเดิมบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเดิมกับทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นเพียงแค่ว่าเราไม่มีถังน้ำมันแล้วก็ไม่มีระบบของเหลวอะไรต่างๆนานาเนื่องจากเราใช้ระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้จะบอกว่าถังน้ำมันก็คือเปลี่ยนมาเป็นแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ถูกต้องครับ
ตัวเนี้นะครับเจ้ารถตัวนี้เนี่ยมอเตอร์มันอยู่ตรงไหนครับพี่ของส่วนตัวรถ
มอเตอร์จะอยู่ด้านหน้าที่เราเห็นนะครับด้านหน้า
อ๋อ
ครับผม
นะฮะพูดถึงมอเตอร์เนี่ยเป็นระบบไฟฟ้า สิ่งที่หลายๆคนเลยนะครับกังวลเลยก็คืออยากรู้ ถ้าโดนน้ำหรือโดนฝนเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายอะไรยังไงบ้างไหมครับ
สำหรับรถมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเราสามารถโดนน้ำได้ เราลุยน้ำลุยฝนได้ไม่ต้องกลัวไม่เกิดความเสียหายแน่นอนครับ เนื่องจากมอเตอร์เองเนี่ยเรามีระบบกันน้ำแล้วก็อายุการใช้งานมันเนี่ยยาวนานถึงสิบปีเลยครับ
อ๋อ โอ้โห ตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับยาวนานสิบปีเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับผมอันนี้เฉพาะมอเตอร์นะครับผมหลายคนอยากจะทราบแล้วก็ผมเองก็อยากรู้ครับพี่เสกก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ เราใช้เป็นแบตประเภทไหนครับพี่
แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ประเภทลิเธียมฟอสเฟตนะครับขนาดประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ฮาวนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่วางของแบตเตอรี่เนี่ยก็จะอยู่ด้านซ้ายและขวาของตัวรถ
อืม ครับ อ๋อนี่คือตรงนี้เลยนี่นะครับตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะครับก็คือมีทั้งหมดแปดลูก
ถูกต้องเลยครับ ถูกต้องครับ
นะครับผมอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ยาวนานไหมครับพี่
แบตเตอรี่เนี่ยอายุการใช้งานประมาณ แปด ปี แต่ถ้าเทียบเป็นระยะทางก็คือประมาณ แปดแสน กิโลเมตรนะครับซึ่งคุ้มค่าแน่นอนครับ
ครับ โอ้โหแปดปีนี่คือพูดง่ายๆก็คือตั้งแต่เด็กคนหนึ่งเพิ่งคลอดนะครับผมใช้ยาวไปจนถึงเด็กจบปสามเลยนะครับแปดปีนี้ยาวนานมากๆอันนี้คือคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับเราทราบเรื่องมอเตอร์และก็แบตเตอรี่กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะให้ขออนุญาตให้พี่เสกนะครับผมแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้นก่อนเริ่มใช้งานเราต้องเริ่มจากยังไงบ้างครับพี่
ถูกต้องครับ รถ อี วี เราก็ต้องชาร์จไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชาร์จไฟนะครับ เข้ารถ อี วี นะครับ
ได้เลยครับพี่
โอเคครับผม
ผมโอเค นี่เลยนะครับเบื้องต้นก็คือเปิด ที่ชาร์จก่อน นะครับ เฮ้ยเหมือนเติมน้ำมันเลยนะครับพี่
ถูกต้องครับถูกต้อง
เออแต่ดูง่ายกว่าเนาะ
ไม่ต้องกลัวประกายไฟ
นะครับ อ่านี่นะครับผมเสียบให้ลงล็อกนี่คือเรียบร้อย
เนี่ยครับ เรียบร้อย
โอเคครับผม
ระบบไฟก็จะเข้ามาที่ตัวรถ
อ๋อครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอบอกรายละเอียดใช่ไหมครับผมว่าขณะชาร์จกำลังชาร์จหรือว่าชาร์จเต็มแล้ว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
โอ้ นี่เลยครับผมอันนี้คือวิธีการชาร์จนะครับหรือการใช้งานเบื้องต้นสำหรับรถไทยวัสดุ อี วี Truck ของเรานะครับเมื่อเราชาร์จเต็มเสร็จแล้วนะครับหนึ่งการชาร์จเต็มเนี่ยจะสามารถวิ่งได้ไกลแค่ไหนครับพี่
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรถเปล่าเนี่ยเราจะวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีการบรรทุกสินค้าหรือสิ่งของเนี่ยจะได้ประมาณ
ครับ
สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จครับ
โอ้อันนี้คือการชาร์จในระยะทางและในเรื่องของระยะเวลาครับต่อการชาร์จใช้เวลานานไหมครับพี่
ระยะเวลาในการชาร์จนะครับใช้เวลาแค่ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งแค่นั้นเอง ซึ่งไม่เสียเวลาในการทำงานแน่นอนครับ
โอ้โหก็คือเรียกได้ว่าในการชาร์จต่อหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงเนาะถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับและไอเสียงที่เราได้ยินนี่คือเป็นการกำลังชาร์จอยู่หรือเปล่าครับพี่
ถูกต้องครับ
อ๋อ โอ้ยอันนี้ก็คือไม่ได้ดังนะครับนะครับพี่เสกโอ้โหวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแต่วันนี้ไหนๆผมก็มาแล้วครับพี่เสกถ้าจะขออนุญาตติดรถขึ้นไปทัวร์นะครับกับรถไทยวัสดุ อี วี Truck สักหนึ่งวันพอจะเป็นไปได้ไหมครับพี่
ยินดีมากๆเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอส่งมอบให้คุณพุทธินาถซึ่งเป็นฝ่ายที่ดูในเรื่องของขนส่งนะครับ
ครับ
ในการนำพาทริปวันนี้ครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เสกมากๆนะครับสำหรับความรู้ดีๆเกี่ยวกับเจ้ารถไทยวัสดุ อี วี Truck ยังไงผมขออนุญาตขอตัวไปหาคุณพุทธินาถก่อนนะครับพี่ขอบคุณคร
นะครับสวัสดีครับผม
ั บผม สวัสดีครับพี่
อ้าวสวัสดีครับผม
ครับผมพี่พุทธใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้พอดีเลยครับผมพอดีวันนี้พี่เสกนะครับมอบหมายให้พี่พุทธเนี่ยมาเป็นไกด์ให้กับทริปเราหนึ่งวัน วันนี้เราจะไปที่ไหนกันดีครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งรถเล่นกันที่อยุธยาครับผม
อยุธยาใกล้ๆนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ครับผม แค่นี้เองครับผม
โอเค ได้เลยครับงั้นเดี๋ยววันนี้รบกวนฝากพี่พุทธด้วยนะครับหนึ่งวัน
ยินดีครับผมเชิญครับ
ได้เลยครับพี่ ว้าวนี่เลยโอ้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับรบกวนนะครับพี่หนึ่งวันนะครับมาเลยครับผมไปครับเอาละครับ
เชิญเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันบนรถของไทยวัสดุ อี วี Truck กันแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราเพิ่มความปลอดภัยก่อนเนาะ Safety First ไว้ก่อนนะครับคาด belt
ครับ ต้องอย่างนั้นเลยครับ
นะครับพี่ โอ้โห นี่ ใหม่ทุกอย่างเลยพี่ มีอะไรแตกต่างจากรถบรรทุกทั่วไปไหมครับพี่
อันนี้ไม่แตกต่างจากรถบรรทุกเชิงพาณิชย์ทั่วไปนะครับ
ครับ
คือมันก็จะมีไมล์ความเร็วนะครับมีแบตเตอรี่ที่เวลาเราติดเครื่องเครื่องยนต์นะครับ
อืม ครับ ครับ
ครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ตรงกลางนี่เราตอนนี้รถยังไม่ได้เคลื่อนตัวก็คือเป็นระบบออโต้อยู่นะครับ
ฮะ ครับผม
ครับ ส่วนฝั่งด้านขวาทางนู้นจะเป็นบอกสถานะของแบตเตอรี่คงเหลือ
อ๋อ
อ่าครับผม
ก็คือเหมือนถ้าเกิดเป็นรถทั่วไปที่ใช้น้ำมันเนี่ยก็จะมีเกจวัดน้ำมันแต่ครับแต่อันนี้ก็คือจะมีเกจแบตเตอรี่คงเหลือให้ไว้รู้ว่าเราจะขับได้อีกกี่กิโล
ใช่ครับผม ใช่ครับผมครับ
ถูกไหมครับ โอ้โห
ครับผม
อันนี้ขอโทษนะครับ อันนี้เปิดแอร์นี่คือเราสตาร์ทรถแล้วเหรอครับพี่
สตาร์ทแล้วครับผม
ตอนนี้เลยนะ
ใช่ครับผม
ทำไมมันนิ่งจังครับ
มันเงียบอย่างนี้เนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการลดมลภาวะทางเสียงด้วยครับ
อ๋อ
อ่า งั้นเราไปกันเลยไหมครับ
ไปเลยครับพี่ลุยเลยโอเค
ครับ อยุธยาครับผม
ไปครับผม let's go
ลุย
พี่พูดครับ แล้วอย่างรถเนี่ยนะครับ ความเงียบเนี่ยมันเงียบแบบนี้เนี่ย อย่างหนึ่งเลยที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะกังวลก็คือในเรื่องของความปลอดภัย ถ้าเกิดว่าเราขับไปใกล้กับรถจักรยานยนต์หรือว่ามีคนหรือมีสิ่งของที่อยู่บริเวณใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาสัญจรไปมาเนี่ยมันจะมีอันตรายหรือว่ามีอ่าความระมัดระวังยังไงบ้างครับ
รถบรรทุกคันนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของเซ็นเซอร์รอบคัน
ครับ
ถ้าความเร็วตั้งแต่ศูนย์ไปถึง สามสิบ
ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ไม่เกินจากนี้ มันจะมีเสียงเตือนปี๊บปี๊บปี๊บรอบคัน
ครับ
เพื่อเตือนให้กับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์หรือรถจักรยานได้ยินครับ
เสียงเตือน อ๋ออ่าอย่างที่อย่างเช่นตอนนี้
ใช่ครับผมเนี่ย
เสียงที่เราได้ยินอยู่
ใช่ครับผม
อันนี้คือความเร็วไม่เกินสามสิบ
ไม่เกิน สามสิบใช่ครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าวิ่งด้วยความเร็วไม่เกินสามสิบเนี่ยจะมีเสียงเตือนเป็นสัญญาณเตือนว่าบริเวณรอบข้างใช่ไหมครับให้เขาได้รู้ว่าโอเคตอนนี้นะ
ใช่ครับ รถกำลังใช้งานอยู่
รถกำลังใช้งานโอเคพูดง่ายๆว่าในเรื่องของความปลอดภัยมอเตอร์ไซค์ขับมาด้านข้างหรือว่าคนจะข้ามถนนอันนี้
ครับผม ได้ยินแน่นอนครับครับ
ได้ยินแน่นอน
ได้ยินเสียงแน่นอนครับ
อ๋อครับ
ครับเป็นข้อดีของรถ อี วี คันนี้เลยครับ
อื ม แล้วอย่างความเร็วสูงสุดล่ะครับพี่ พอมันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย หลายคนก็ต้องมีข้อสงสัยกังวลใช่
กังวลนะ กังวล
ความเร็วที่มันทำได้เนี่ยจะสู้กับรถน้ำมันได้ไหม หรือว่าความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เออคือคือจริงๆแล้วเนี่ยรถ พลังงานไฟฟ้าคันนี้นะครับ
ครับ
ความเร็วอัตราเร่งสูงสุดเนี่ย ได้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม แต่ถ้าเราเหมือนกับว่าเราวิ่งตามกฎหมายจริงๆเนี่ยกำหนดไว้แค่
อืม ครับ
หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าบรรทุกของบรรทุกสินค้ากฎหมายให้วิ่ง
ครับผม
หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่าความเร็วสูงสุดจริงๆเนี่ยทำได้ประมาณ แปดสิบ เลย
แปดสิบ เลยครับผม
สำหรับรถใหญ่รถพ่วงแบบนี้ แปดสิบ ผมถือว่าไม่ช้า ถือว่าเร็วเลยนะครับพี่
เร็วครับไม่ช้าครับเร็ว
เร็วมากเลยโอ้โห
ครับ
อันนี้ก็คือตัดเรื่องของความกังวลไปแล้วหนึ่งว่า เอ๊ะ รถไฟฟ้ามันจะมีกำลังความเร็วส่งอยู่สูงหรือเปล่า หรือว่าต้องวิ่งช้าอย่างเดียว อ๋อ อันนี้ไม่ช้านะครับ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ช้า ไม่ช้า
อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าสมมติว่าเรามีการไปส่งสินค้าในบริเวณที่เป็น เอ่อ ความลาดชันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือกำลังส่งหรือกำลังรถเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมครับ
โอ้ทำได้แน่นอนครับเพราะเนื่องจากว่าตัวนี้รถพลังงานสะอาดไฟฟ้าคันนี้นะครับ
ครับผม
ตัวมอเตอร์ปั่นไฟฟ้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์นะครับ
ครับ
ครับเพราะงั้น ระบบเกียร์เนี่ยมันมีสองระบบคือหนึ่งคืออัตโนมัติ
ครับ
ถ้าขึ้นเขาอย่างเงี้ยเราก็จะใช้เป็นเกียร์ manual แทน
อ
ครับผมื
ม
ในการส่ง กำลังเครื่องยนต์
อ๋อ ก็คือรถคันนี้มี
ครับผม
มีสองระบบเกียร์
ใช่ครับ
มีทั้ง manual แล้วก็อัตโนมัติ
ออโต้
โอ้ ฉะนั้นขึ้นเขาคือหายห่วง แล้วไอ้เรื่องของความแตกต่างระหว่างรถบรรทุกพลังงานสะอาด
<coughs> ครับผม
อี วี Truck เนี่ยกับรถบรรทุกแบบใช้น้ำมันทั่วไปเนี่ย คือมัน มันต่างกันตรงอะไรประมาณไหนยังไงบ้าง
อ๋อต่างกันแน่นอนครับเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องของความคุ้มค่านะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของการใช้พลังงานเนี่ยเราตัดการใช้เชื้อเพลิงออกไปพูดง่ายๆว่าหนึ่งการชาร์จของรถ อี วี Truck คันนี้ครับ
ครับผม
วิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตรคิดเป็นตัวเงินเนี่ยก็คือ สาม บาทต่อกิโลเมตร
อ่า ครับครับ
นะครับผมถ้าเทียบกับตัวเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย
ครับ
ลดได้ถึงครึ่งหนึ่งของเครื่องยนต์ดีเซลเลยครับ
อันนี้คือพอเป็นรถไฟฟ้านี่คือประหยัดครึ่งหนึ่งเลยของของจากรถน้ำมันดีเซลที่เรา
ครึ่งหนึ่งเลยครับ ใช่ครับที่เราวิ่งประจำเนี่ยใช่ครับอันที่สองนะครับเรื่องของการ
วัด วิ่งกันอยู่ เรื่อง
maintenance การดูแลรักษา
อ่า อันนี้ก็สำคัญ
รักษารถยนต์เนี่ยนะครับเครื่องยนต์เนื่องจากว่าระบบของ
ครับ
อี วี Truck คันนี้มันไม่มีเครื่องยนต์เพราะงั้นเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆทั้งหลายที่ที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยคือเราตัดคอสค่าใช้จ่ายตรงนี้ออกไปเลย
ครับ อืม อืมทั่วไปเพียงแต่ว่ามันตัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายกับน้ำมันเครื่องออกแต่ยังดูแลส่วนอื่นเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับ ทุกอย่างที่เป็นของเหลวทั้งหมด
ยาง อ๋อเบรกนะครับ
ตัดออกหมดเลยครับซึ่งค่าใช้จ่ายของของเหลวพวกนี้เป็นคอสที่สูงมากเลยนะครับ
โอ้ค่าใช้จ่ายตรงนั้นก็น่าจะเยอะ
ใช่ครับผม เยอะมากครับผม
แล้วมีความแตกต่างอย่างอื่นอีกไหมครับพี่
ครับ <coughs> ข้อนี้สำคัญมากเลยครับ ข้อที่สามนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการลดมลภาวะทางอากาศ เพราะว่าเนื่องจากมันไม่มีเครื่องยนต์
ครับ
การปล่อยไอเสีย การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็คือตัดทิ้งไป
ผมว่าจุดเด่นเลยนะ คือเสียงก็ไม่มีมลภาวะทางอากาศก็ไม่มีนะครับ แถมในเรื่องของประหยัดได้หลาย ๆ ด้านด้วย
ยิ่งถ้าเราใช้เยอะๆจำนวนรถของ อี วี เยอะๆด้วยเนี่ย มันก็จะช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ อืม
อากาศเราก็จะดีโลกเราก็จะน่าอยู่ด้วยครับ
ครับผม โอ้โห อันนี้ต้องบอกเลยว่าทั่วโลกอะเขารณรงค์กันมากเลยนะ
ครับ ครับ
ได้ทั้งประหยัดดูแลรักษาก็ง่ายนะครับ แถมยังรักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับผม
นะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าของดีนะฮะ วันนี้ผมรบกวนพี่พุทธมามากแล้วแหละ
ครับผมครับ
นะครับก็เดี๋ยวไหนๆวันนี้มาอยุธยาทั้งทีขออนุญาตเดี๋ยวแวะไปเพิ่มแต้มบุญให้กับตัวเองหน่อยนะฮะ
ดีเลยครับผม
เดี๋ยวขอให้พี่ส่งผมลงตรงข้างหน้านี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมขอไปไหว้พระอ่านแล้วกัน
โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปส่ง
นะครับ โอ้โหพี่พุทธ วันนี้เรียกได้ว่าเต็มอิ่มมากๆเลยนะครับพี่ทั้งในเรื่องของความรู้แล้วก็บรรยากาศ feeling ในการนั่งอยู่บนรถวันนี้นะครับกับทริปของเราสุดท้ายแล้วอยากจะให้พี่พุทธเนี่ยฝากอะไรให้กับใครที่กำลังดูอยู่ที่มีความสนใจในเรื่องของรถพลังงานสะอาด อี วี Truck คันนี้สักหน่อยครับ
ไทยวัสดุของเราเองเนี่ยผมสามารถพูดได้เลยว่าเราเป็นเจ้าแรกในวัสดุก่อสร้างสินค้าตกแต่งบ้านนะครับ
ครับ
ที่นำรถพลังงานสะอาดรถบรรทุกไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
คันนี้เข้ามาใช้ ซึ่งตอนนี้เรามีรถ อี วี Truck อยู่ทั้งหมด หก คัน
อืม
นะครับวิ่งอยู่ในเขตอยุธยา
อ่า
ภาคตะวันออกจำนวนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขา
ครับ
ในอนาคตข้างหน้าถ้าวิ่งได้ไกลขึ้น
ครับผม
เราก็จะขยายฟีดออกไปอีกเพื่อจะมีส่วนในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้น
โอ้ ครับ ครับ
อันที่สองเนี่ยอยากฝากผู้ประกอบการขนส่งทั้งหลายนะครับที่ให้ความสนใจในเรื่องของรถบรรทุกไฟฟ้า
ครับผม
พลังงานสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
อยากให้มีส่วนเข้ามาช่วยกันในเรื่องของการลดมลภาวะเป็นพิษนะครับเรื่องของโลกโลกร้อนช่วยกัน
ครับผม
ซึ่งผมอยากฝากไว้เท่านี้ครับผม
โอ้โหขอบคุณพี่พุทธมากๆเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้กับทุกๆคนอยากจะให้มาร่วมด้วยช่วยการสร้างสภาพแวดล้อมดีๆให้กับโลกใบนี้ด้วยนะครับวันนี้ไม่รบกวนพี่พุทธแล้วดีกว่าส่วนทั้งผมเนี่ยเดี๋ยวจะไปเพิ่มแต้มบุญให้กับชีวิตสักหน่อยหนึ่งนะครับไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอนาคตเรามีอะไรดีๆมาอัปเดตนะครับอาจจะได้มีโอกาสได้เจอกันอีกกับเราสองคนนะครับกับวันนี้นะฮะไม่รบกวนเวลาพี่พุทธแล้วนะครับลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ผม ครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พุทธนะครับผมเจอเลยครับพี่
สวัสดีครับผม ครับผม
พี่มาส่งผมแล้วเดี๋ยวผมส่งพี่บ้าง เอาละพี่พุทธสวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม จากที่ผมได้รับรู้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเจ้าไทยวัสดุ อี วี Truck ในทริปวันนี้ ผมรู้สึกดีและภูมิใจมากๆ ที่ทางไทยวัสดุได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งแวดล้อม และลงมือปรับเปลี่ยนในส่วนที่จะช่วยโลกของเราให้ดียิ่งขึ้นไม่มากก็น้อย ไม่แน่นะครับ ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นรถบรรทุกที่ใช้พลังงานสะอาดแบบนี้ มาแทนรถบรรทุกที่ใช้พลังงานจากการเผาไหม้น้ำมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ ซึ่งถ้าจะให้ถึงวันนั้น เราทุกคนคงต้องร่วมมือกัน ผมเชื่อเหลือเกินว่านอกจากความคุ้มค่า ความประหยัดที่ผู้ประกอบการจะได้รับแล้ว ยังสามารถสร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขให้กับผู้คน ด้วยสิ่งแวดล้อมที่ดี ทำให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ